การสอบบบบบครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้านะ อ่าแล้วก็มีผู้มาร่วมสอบที่ลานนาที่มารับข้อสอบที่ศาลาธรรมธรรมเนี่ยก็ประมาณสิบเก้าคนนะนะ แต่ก็ยังมีการสอบออนไลน์อีกนะแต่ทั้งสอบออนไลน์นี่ยังไม่ได้ส่งมา ส่วนบรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างขลุกขลักหน่อยนะเพราะว่า อ่าข้อสอบ ปรนัยมีการผิดพลาดอะนะอ่าก็เลยมาช้าแต่ที่น่าประทับใจก็คือไม่มีใครบ่นเลยนะ แล้วก็เปิดช่องทางใหม่ก็คือดูทางไลน์นะออนไลน์ อ่าก็ดีก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือดี บรรยากาศก็เป็นไปได้ด้วยดีนะ
อับล่องย่านะคะ วันนี้ก็ทำข้อสอบกับส่วนพร้อมๆกับส่วนกลางนะคะ รู้สึกว่าสนุกสนานดี <laughs> เกิดเหตุการณ์ได้ทวนกระแส <laughs> โดยการปกติจะทำข้อสอบกากบาทก่อนใช่ไหมคะ ก่อนที่จะเขียนค่ะ แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ที่ เราต้องได้ทำข้อสอบ เขียนอัตนัยก่อนปรนัย โอ้โห เข้าเป้าเลยค่ะ ตรงเป้าเลย <laughs> เราไม่จำเป็นว่าจะต้อง แบบกอขอตลอดอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็มาเขียนก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ มันมันทำให้เราแบบไม่รู้สึกว่ามันติดขัดอะไรเลย อะไรก็ได้หมด เกิดขึ้นดีหมดอะไรอย่างนี้ค่ะ มันมันมันตรงกับสภาวะจริงๆเลยหนูนี่เลยรู้สึกว่า เออ เวลามันเกิดปัญหาหรือเกิดเหตุการณ์ที่ ที่เรา ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเนี่ย พอมันเกิดแล้วเรากับไม่รู้สึก อะไรกับมันค่ะ รู้สึกว่านี่เราได้ได้ทำข้อสอบแล้วได้สอบข้อสอบจริง <laughs> ได้ทดสอบเราจริงๆว่าเออ มันมันไม่ต้องไปติดในรูปแบบเดิมๆที่เราจะต้องทำหนึ่งสองสามสี่ตลอดอย่างนี้ค่ะ มันสามารถทำเป็นห้าสี่สามสองหนึ่งก็ได้อย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันสอบวันนี้รู้สึกว่าสนุกสนานดีค่ะ <laughs> ได้สอบจริงผ่านค่ะ
ก็การสอบในครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าได้ทบทวนตัวเองเป็นหลักเลยค่ะ แล้วก็ได้เหมือนกับว่า ทบทวนสภาวะที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ รวมไปถึงยิ่งเป็นข้อสอบอัตนัยอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีค่ะ เหมือนเราได้ตรวจสอบตัวเอง ซ้ำไปอีกว่าเราปฏิบัติธรรมมาอย่างเงี้ยค่ะ เราได้ทำอะไรทำการปฏิบัติธรรมได้ถูกต้องถูกตรงแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรามีการปฏิบัติได้แบบสม่ำเสมอมากขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของข้อสอบปรนัยก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์ค่ะ เหมือนกับเราก็เหมือนหากินในข้อสอบด้วยเล็กๆไกลๆ <laughs> อะไรประมาณนั้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ทำให้เราได้ทบทวนแล้วก็ได้ได้มีสติมันเหมือนเราได้เราได้ฟังธรรมะจากการทำข้อสอบไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็รู้สึกประทับใจทุกครั้งที่ได้สอบค่ะ
ก็ ก็มีความตั้งใจว่าจะสอบให้ได้มากกว่าห้าสิบคะแนน ก็ ก็ไม่ยากครับ มันก็มาจากสภาวะตัวเองครับ ไม่ได้ มาจากหนังสือสักเท่าไหร่ครับ
อืมมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะว่าเราตอบได้แน่นอนจากการดูโจทย์แล้ว
อ่า อ่าแปดสิบครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย สู้ๆนะคะ
ครับ
ได้ลดคือขี้เกียจครับ ความจริงขี้เกียจอ่านขี้เกียจตอบนะครับขี้เกียจหมดเลยครับ ถ้าจะว่าไปครับ ตอบก็พอตอบได้อยู่นะครับ ถ้าจะว่าไปคะแนนก็ก็ได้ได้ได้พอได้อยู่ แล้วแต่นะฮะมันเป็นตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนแล้วครับ มันเรียนทำเยอะมั้งครับ ก็เลยขี้เกียจขี้เกียจทำครับทำข้อสอบก็รู้สึกว่าก็ได้พัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็ได้ได้ทบทวนธรรมะด้วยครับ ที่ที่ฟังมา แต่มีข้อหนึ่งครับ ไม่รู้จะเดาไปทางไหนนะครับ หนักใจสุดข้อเดียวนะครับพญานาคครับไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับพญานาคนี่เดาไม่ถูกเลยครับ <laughs> ไม่รู้อะไรนะผมแล้วพญานาคนี่ไม่น่าจะมีในทะเลสาบสงขลาก็เลยเอาเนี่ยครับ
การสอบครั้งนี้ รู้สึกว่า ข้อสอบ ก็ไม่ง่ายไม่ยากเกินไปแต่ก็รู้สึกว่า ง่ายกว่าครั้งที่ผ่านๆมาหน่อยหนึ่ง พอตัวเองก็รู้สึกว่าทำได้ได้ ไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านมา แต่ว่า ข้อที่เป็นความรู้ใหม่ๆในในในหนังสือที่เล่มที่ท่านออกเนี่ยนะ เพราะว่าหนังสือเราอ่านยังไม่จบ บางข้อก็ตอบไม่ได้จริง นะแต่ก็เดาเอานะอาจจะอาจจะโดนก็ได้ส่วนใหญ่ก็จากสภาวะแล้วก็ความรู้เดิมๆที่เราเคยได้เรียนผ่านมา
เราได้ความละเอียดใน ในการแยกแยะหัวข้อธรรมอะไรที่ ที่ชัดเจนขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วงบรรยากาศในการสอบเนี่ย พอดีกระดาษข้อสอบมันมีน้อยนะคะ ก็เห็นแต่ละคนเนี่ยก็เห็นใจกันค่ะ บางคนที่ทำได้เร็วเขาก็รีบทำให้เสร็จแล้วก็ได้แบ่งปันข้อสอบมาให้เพื่อนอีกคนอื่นได้ทำนะคะ ก็เห็นในน้ำใจตรงนี้ค่ะ
ได้ความรู้ ใหม่ๆ ที่เกิดขึ้น ครับประมาณนี้ครับ
ข้อสอบวันนี้ เป็นการวัด ความรู้ ของเรา การปฏิบัติธรรมของเรา ว่าที่เรา ได้ได้เรียนมาทั้งปีเนี่ยเราได้อะไรบ้าง เราเข้าใจมากน้อยแค่ไหน เราสามารถนำไปปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ได้จากข้อสอบค่ะ เห็นชัดเลยว่าข้อสอบเนี่ย มันเป็น ตัวชี้บอกให้เรารู้ตัวเราเองว่าการศึกษาธรรมะ การปฏิบัติธรรมะของเราอยู่ในระดับไหนค่ะ
มาทำข้อสอบก็ได้ลดกิเลสตัวเองก็คือจริง ๆ แล้วไม่อยากมาครับ ตัวไม่อยากเกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่สบาย แต่ทีนี้เราก็เห็นประโยชน์ว่าเรามา เป็นยันพิธีอะครับ แล้วเราก็ได้ ทบทวนตัวเองด้วย ก็ดีมาดีกว่าไม่มาครับ
สอบครั้งนี้ได้อะไรบ้างครับ
ก็สอบครั้งนี้ก็ได้ ทบทวนธรรมะที่ตัวเองได้ฝึกฝนแล้วก็ได้ฟังอยู่ทุกๆวันครับ
ของจริงในปัจจุบันได้มากกว่ากันเสพสุขสบายมีเงินซึมเศร้า งองูทุกอย่างไม่ สงสัยเด็กเราสภาวะบ้านเขาก็ใช่ไหม เออแล้วทำไงมีสุขเทียมก็สุขแท้ก็สุขเทียมใช่ไหม ชาติมันจะทำสำเร็จใช่ไหม บุญ เพราะว่า โสดาบันคือถือศีลห้าละ วิริยะต้องบอกว่าเราวิริยะในดูตรงไหน ดู ภาษาเป๊ะเป๊ะเป๊ะ บอลภาษาญี่ปุ่น บางคนภาษาอะไรก็แล้วแต่เข้าใจเขาบอกว่าอยู่